าง Animal
รถ เดเด
มีตัวอะไรบ้าง
เด
นี่อันนี้แผลนี่เขาเป็นแผล คนสัตว์พืชผักเหลือบหมัดเชื้อราแบคทีเรียนั่นหนาพึ่งพาด้วยกันอันนี้แบคทีเรีย อันนี้อะไร
รถเจเจเล
อันนี้นี่แบคทีเรียอยู่ตรงนี้
เจ
อันนี้ยีราฟ
ดีน้ำ
ช้าง
เจ
สัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าปลาหอยกุ้งปูแกะแมวหนูงูกินได้โตไว
บู บู นู
ไหนแกะ
เจ
แกะอยู่ไหน
แก
ไหนหนู เฮ้ยหาหนูเจอไหม
หนู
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 หนูตัวเล็กๆเสือ
เสือ
สิงโตนั่นนะสิงโตตัวเมีย งู งูอยู่ไหน งูอยู่ไหนครับ
งู
งูหอยไหนหอยไหนหอย ไหนหอยหอยอยู่ตรงไหนหอยอยู่ไหน
เอ้ยเอ้ย
หอย หอยหอยหอยนางรม oyster
อโดโดเจ
oyster oyster
ไอ
มูลี่ ไหนกุ้ง กุ้งมังกร
กุน ตุนกันก่อน
ไหนปู
แอปเปิล
ครับปู นกยูง
การ์ตูน
เก้งกวางนกยูงเป็นฝูงในป่า ส่งเสียงแว่วมาพาให้สุขสันต์ไหนนกฮูกเฮ้ยนกฮูกอยู่ไหนนะ นกฮูกอยู่ไหนนะเอาเร็วชี้สิ นกฮูกอยู่ไหน
ไอ้นู่น
โอเคถูกต้องไหน snakes งู snakes snake
ไอ้ แม่หนู
snake งู turtle เต่าอยู่ไหน turtle เต่า
ตาเต่าเต่า
turtle เต่า tiger เสือ tiger เสือ
ตัว
เสือ tiger จิ้งจก kangaroo จิ้งโจ้อยู่ไหน
กินตัว
ม้า horse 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 ม้า
น้ำน้ำ
horse อันนั้นมันเต่า turtle
เต่าอยู่ในน้ำ
เต่าอยู่ในน้ำเหรอ ต่อไปไก่โตเร็วทั่วกัน ต้นไม้นานาพันธุ์
โอ้ย โอ้ย
โตวันโตคืน
โอ้ย
มีต้นอะไรบ้าง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อันนี้ต้นอะไร ต้นอะไร
ต้น
ต้นอะไร เห็ดไม่ใช่ต้น